พระพุทธศาสนา มีธุระสำคัญสองประการคือ คันธธุระ ได้แก่การศึกษาเล่าเรียนพระคัมภีร์ ให้มีความรู้พระธรรมพระวินัย เพื่อดำรงรักษาพระคัมภีร์ไว้มิให้เสื่อมสูญ อันจะเป็นแนวทางแก่ผู้ต้องการปฏิบัติ ประการที่สอง ได้แก่วิปัสสนาธุระ คือการศึกษาอบรมจิตใจตามหลักสมถะและวิปัสสนา เพื่อให้รู้แจ้งในธรรมะ และกำจัดกิเลสออกจากจิตใจ ธุระทั้งสองประการนี้ มีมาตั้งแต่ครั้งปฐมกาลแห่งพระพุทธศาสนา ในประเทศไทยเรา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุด เป็นศาสนาประจำชาติ ที่อำนวยความร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอดนั้น มีพุทธสาวกที่เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ ประกอบด้วยปฏิปทาศีลาจารวัตรที่เคร่งครัด เป็นที่เคารพศรัทธาของบรรพชิตและฆราวาสทั่วไป ในฐานะพระบุพาจารย์ทางวิปัสสนาธุระแห่งกองทัพธรรม คือ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านกำเนิดในสกุลแก่นแก้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดามีนามว่าคำด้วง โยมมารดามีนามว่าจัน ท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยเข้มแข็งว่องไว มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่ออายุได้15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ในสำนักบ้านคำบงถิ่นกำเนิดของท่าน ด้วยความสนใจศรัทธาในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ท่านสามารถเรียนสูตรต่างๆในสำนักได้อย่างรวดเร็ว ครั้นบวชเป็นสามเณรได้2 ปี ท่านจำต้องสึกออกไปช่วยบิดามารดาตามคำขอร้อง แม้สึกออกไปแล้ว ท่านก็ยังมีความปรารถนาที่จะบวชอีก เพราะมีความรักและศรัทธาในเพศนักบวชประจำนิสัย พออายุได้22 ปี ท่านจึงลาบิดามารดาเพื่ออุปสมบท ด้วยความอนุโมทนาของบุพการีผู้มีพระคุณ ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดเลียบเมืองอุบลราชธานี เมื่อวันที่2 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 โดยมีพระอริยกวีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีธาชยเสโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่า ภูริทัตโต เมื่ออุปสมบทแล้ว ได้มาอยู่ในสำนักวิปัสสนากับท่านพระอาจารย์เสากันตสีโลวัดเลียบเมืองอุบลราชธานี และในบางครั้ง ท่านได้ไปพำนักที่วัดบูรพารามเมืองอุบลตามวาระโอกาส ในระยะแรก ท่านได้ศึกษาข้อปฏิบัติเบื้องต้นอันเป็นส่วนแห่งพระวินัย และศึกษาข้อปฏิบัติอบรมจิตใจ คือนั่งสมาธิเจริญจงกรม และสมาทานธุดงควัตร ปีต่อๆมา ท่านได้ออกแสวงหาวิเวกบำเพ็ญสมณธรรมตามสถานที่อันเป็นสัปปายะ ทั้งทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของลำน้ำโขง เมื่ออายุพรรษาพอสมควรแล้ว มีโอกาสเดินทางมาพำนัก และจำพรรษาณแหล่งนักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา คือที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพ ระหว่างนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ไปศึกษาอรรถธรรม กับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท ที่วัดบรมนิวาสเสมอ ในช่วงเวลา3 พรรษา จากนั้น ท่านพระอาจารย์มั่น ได้ออกแสวงหาวิเวกปฏิบัติธรรม บำเพ็ญความเพียรในถิ่นภาคกลาง เช่น ที่ถ้ำสาริกานครนายก ถ้ำไผ่ขวางเขาพระงาม และถ้ำสิงโตจังหวัดลพบุรี จนได้รับความกระจ่างในพระสัทธรรม ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระอาจารย์มั่น มีความศรัทธาปรารถนาที่จะเผยแผ่พุทธธรรมแก่สหธรรมิกและพุทธศาสนิกชนทั่วไป จึงได้จาริกไปยังภาคอีสาน ฟันฝ่ากับความยากลำบาก ด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว มีพระภิกษุและสามเณร มาขอศึกษาปฏิบัติธรรมมากขึ้นโดยลำดับ สหธรรมิกและศิษยานุศิษย์ที่ได้เจริญสมณธรรมศึกษาข้อวัดปฏิบัติด้านสมถวิปัสสนากรรมฐาน กับท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล และพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งถือเป็นพระบุพาจารย์แห่งยุคนั้น มีอาทิเช่นอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ซึ่งต่อมาท่านได้เป็นกำลังสำคัญองค์หนึ่งของกองทัพธรรมฝ่ายวิปัสสนาธุระ หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลอุดรธานี หลวงปู่ดุลอตุโลวัดบุรพารามสุรินทร์ หลวงปู่ฟั่นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพรสกลนคร หลวงปู่อ่อนญาณสิริวัดป่านิโครธารามอุดรธานี หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ ท่านพ่อลีธรรมทโร วัดอโศการามสมุทรปราการ พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลวัดโพธิสมภรอุดรธานี พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญวัดดอยธรรมเจดีย์สกลนคร หลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้งหนองคาย หลวงปู่สามอกินจโนวัดป่าไตรวิเวกสุรินทร์ พระอาจารย์วันอุตตโมวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมสกลนคร พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ วัดเจติยาคีรีวิหารหนองคาย หลวงปู่สิมพุทธาจาโรสำนักถ้ำผาปล่องเชียงใหม่ หลวงปู่แว่นธนปาโล วัดถ้ำพระสบายลำปาง อาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดอุดรธานี ตลอดจนพระเถระสำคัญอีกหลายองค์ ที่เป็นสหธรรมิกและสานุศิษย์ของท่าน ซึ่งต่างก็เป็นกำลังในการขยายกองทัพธรรม ให้แผ่ไพศาลไปทั่วสารทิศ ด้วยความที่ท่านพระอาจารย์มั่น หวังเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก ท่านจึงไม่ได้พำนักเป็นหลักแหล่งเฉพาะแห่งเดียว ท่านจาริกไปยังถิ่นฐานต่างๆนำประทีปแห่งพุทธธรรมส่องสว่างทางปัญญาแก่พุทธศาสนิกชน จากอีสานถิ่นที่ราบสูงสู่ภาคเหนือ แม้กระทั่งบนเขาสูง อันเป็นที่อยู่ของพวกมูเซอร์ ท่านก็มีเมตตาไปโปรดให้บังเกิดความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาได้ ท่านได้ออกธุดงค์และพำนักจำพรรษาที่เชียงใหม่ ระหว่างปีพุทธศักราช 2472 ถึง 2482 รวมเวลา 11 ปี จึงได้กลับมาภาคอีสาน เพื่อสงเคราะห์สาธุชน จนถึงปัจฉิมสมัย ตลอดระยะเวลาที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ดำรงสมณเพศ ท่านได้ตั้งหน้าประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็ง มีบทพุทโธเป็นคำบริกรรมประจำใจ ในอิริยาบถต่างๆอย่างมั่นใจ ธรรมะ คือธุดงควัตรที่ท่านศึกษาเป็นประจำด้วยความรักสงวนอย่างยิ่งตลอดมานับแต่อุปสมบท จนถึงวันสุดท้ายปลายแดนแห่งชีวิต ได้แก่ ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรไม่รับคหปติจีวรที่เขาถวายด้วยมือหนึ่ง บิณฑบาตเป็นประจำวันไม่ลดละเว้นเฉพาะวันที่ไม่ฉันเลยหนึ่ง รับอาหารเฉพาะที่ได้มาในบาตรหนึ่ง ฉันมื้อเดียวหนึ่ง ฉันในบาตรคือมีภาชนะใบเดียวเป็นวัตรหนึ่ง อยู่ในป่าเป็นวัตร คืออยู่ตามร่มไม้ในป่าธรรมดา ในภูเขาบ้าง หุบเขาบ้าง ในถ้ำบ้าง ในเงื้อมผาบ้างหนึ่ง ถือผ้าไตรเป็นวัตรหนึ่ง ธุดงค์นอกจากนี้ท่านก็สมาทานและปฏิบัติเป็นบางสมัย ส่วน7ข้อดังกล่าวท่านปฏิบัติเป็นประจำจนกลายเป็นนิสัย ในอิริยาบถต่างๆเต็มไปด้วยความภาคเพียร เพื่อถอดถอนกิเลสทางภายใน ไม่มีความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเข้ามาแอบแฝงได้ ทั้งๆที่มีกิเลสเหมือนสามัญชนทั่วๆไป เพราะท่านไม่ยอมปล่อยใจให้กิเลสย่ำยีได้ มีการต้านทาน ห้ำหันด้วยความเพียรอย่างไม่ลดละ